เมื่อนานมาแล้ว ในสมัยสงครามรถถังญี่ปุ่น ในเกม World of Tanks Blitz ได้นำรถถังชาติญี่ปุ่น ซึ่งมีรถถังเบา รถถังกลาง รถถังหนัก และรถถังยานพิฆาต ซึ่งมีอานุภาพการทำลายล้างที่สูง แต่ในยามกลับกัน ผู้เล่นอาจดึงศักยภาพของความเป็นชาติรถถังญี่ปุ่นไม่เพียงพอ ข้าจึงมีเรื่องเล่าว่า เมื่อนานมาแล้ว ครั้งตอนที่เราผ่านศึก ข้ามีนามว่า ฟุคาดะโออิชิ ในตอนที่ข้าได้ร่วมรบกับหมู่มิตร ศัตรูมองเราในฐานะคนโง่ ยอมแลกชีวิตกับสิ่งไม่จำเป็น วันนี้ข้าจะกู้คืนศักดิ์ศรีที่เราได้จากไป ในสงครามรถถัง เพราะข้าคือ ฟูคาดะโออิชิ ข้าจึงมีกลอนเฉพาะรถถัง ที่มีความว่า เกียรติและศักดิ์ศรีคือชีวิต เพลงมา